สวัสดีจ้า มาพี่น้อง พาเก็บฝรั่งเก็บฝรั่ง ลูกสาวมาแล้วลูกสาวมาแล้วเฮ้ยเก็บฝรั่งให้ลูกสาวเขา เก็บฝรั่งกันเด้อเนี่ยพี่น้อง กินได้แล้วแหละเนาะ เนี่ย เนี่ยแหละเก็บฝรั่งกันพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วหนึ่งลูกเก็บฝรั่งไปให้ลูกสาว อุ้ยดูฟักทองเขา ดูใบฟักทองเขาเด้ออย่างงามเลยพี่น้องดูเบลอปราเลย เก็บฝรั่งก่อนพี่น้องเก็บฝรั่ง ต้นนั้นนี่นะได้หน่วยหนึ่งแล้วได้หน่วยหนึ่งแล้ว แล้วหาฝรั่งก่อนหาฝรั่ง คุณสามีไปรดน้ำต้นไม้อยู่ฝั่งนั้นด้วยโอ้นี่เดี๋ยวมีอยู่มีอยู่พี่น้อง อึ๊บ เก็บฝรั่งไปแช่ตู้เย็นกันเด้อนี่นี่นี่ กำลังพอกินเลยพี่น้องเอ้ย เราจะเก็บฝรั่งก่อนพี่น้อง อ่ะได้อีกลูกนึงแล้วพี่น้อง ฝรั่งมันเริ่มว่ายแล้วมันก็บ่ร้ายไปไรดอก เริ่มกินเน่าแล้วตัวเนี่ย เก็บฝรั่งเก็บฝรั่งพี่น้องเก็บฝรั่งต้นฝรั่ง เก็บไปสองสามลูกก็พอละมั้งเนาะ โอ้ เหรียญฝรั่ง <laughs> เหรียญฝรั่งพี่น้อง เก็บฝรั่งกันเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่หน่วยใหญ่อยู่ อ้าวหล่นแล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่หน่วยใหญ่อยู่เนี่ย พอกินพอกินกำลังพอกิน ขอบคุณเลยจ้าขอบคุณทุกท่าน เก็บฝรั่ง ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์โอ้ยมาเก็บฝรั่งนี่นี่ปลูกไว้สองสามต้นก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ต้นหนึ่งจะเก็บขายได้สิบโล ต้นนี้แหละต้นนี้ต้นนี้ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่นี่ เก็บขายได้สิบโลโลสามสิบบาท อันนี้เหลือขายแล้วก็ไว้กิน ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ด้วยจ้าเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคน ตื่นเช้ามาก็รับทรัพย์ก่อนโตรับพลังงานบวกพลังงานแห่งความมั่งคั่งพลังงานแห่งความสมบูรณ์พลังงานแห่งความร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านเลยจ้า ขอบคุณค่ะ ทำงานแล้วก็มาหาเก็บฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อแสงมันบ่ได้เนาะ แสงมันอยู่ด้านนี้มันนั่งกี่ได้ เดี๋ยวหาถุงใส่ฝรั่งก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ เฮงๆรวยๆปังๆได้แล้วพี่น้องฝรั่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณนะจ้า อ้าวปิดกล่องกันพี่น้อง